สบายดีสบายดีพี่น้องพวกปลายเบิร์ดสุกูสุคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามแลงช่วงค่ำๆหลังจากที่ตะเวนตกดินแล้วพี่น้อง บ่าวหมีก็หาก็ขายข้าวแล้วห้าสิบกระสอบเนาะเขาเจ้าเอาไปบ่เบิดมื้ออื่นเช้าเขาเจ้าสิมาเอาอีกรอบ ห้าสิบสอบก็เกือบสองตันเนาะ พันเจ็ดร้อยกว่ากิโล ได้เงินอยู่หมื่นหก หมื่นหกร้อยหมื่นหมื่นหกพัน เนาะ มื้อนี้ผู้ใดก็พากัน ปั่นข้าวหนีฝน แท้ก็ยังบ่ทันได้แล้ว ของลุงเลินก็เห็นเขาเจ้าปั่นแล้วก็ปั่นตาม เพิ่นก็ได้สามสิบกว่ากระสอบ ของยายรุ่นก็ปั่นแล้วเรียบร้อยขายแล้วเรียบร้อยสามสิบเอ็ดสอบเพิ่นขายได้เงินหมื่นหนึ่ง อันนี้ปั่นเข่ายายลีรอบดึกนะจ๊ะ แต่ว่ากองเข่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ขนเบิด หังก็ขนครึ่งหนึ่ง ตอนแรกเพิ่นก็ว่าสิบ่ปั่น บาดที่นี่เห็นคนอื่นปั่นแล้วก็เลยปั่น มาดู กองเข่ายายลี แต่ว่าของเจแหล่ก็ว่าสิปั่นอยู่ แต่ว่ารถคนละเจ้า อันนี้ยังกำลังเตรียม วอร์มเครื่อง ท่านจะไปใกล้ขี้ฝุ่นนะมาพี่ ปั้นเข่าหนีฝนย่านฝนตกอีกรอบ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายฝนตก แต่อันนี้มันเป็นรถปั้นเข่าเครื่องน้อยเนาะ มันสิซ่า แต่มือที่มาปั่นของเบาหมีหรือว่าปั่นของเจแหล่มันเป็นรถเครื่องใหญ่ แป๊บเดียวแล้ว หาก็ได้กระสอบหนึ่ง นี่แหละ จนค่ำจนมืด ทางก็ได้สองสอบ เดี๋ยวรอรุ่น ปั้นรอบแรกของนายายลีสิได้จักกระสอบ เนาะ แต่ว่าหน้าเพิ่นก็บ่หลายดอกหน้าแถวเดียว คันมืออื่นขนเบิดก็สิได้ปั้นอีกรอบ คือจังหวะบ่ทันแล้วยายลีคือพาวปั้นแท้
ด้านฝนแฮมพี่น้องสบายดีพี่น้อง
เห็นหมูปั้นแล้วก็เลยพาวปั้นย่านฝน สรุปมื้อนี้พากันปั้นเบิดสุเจ้าเนาะ ของยายลุน ของลุงเลิน แล้วก็ของยายลี ของเจแหล่ก็สิปั้นอยู่ แต่รถเขาเจ้ายังบ่ทันมาอยู่ รถคนละทีมรถคนละเจ้า ของยายรุ่นปั้นมื้อนี้ก็ได้หกสิบสามสอบ ของลุงเลินก็ได้สามสิบกว่ากระสอบ แต่ว่าของอันยายลีรอรุ่น สิได้สามสิบสอบบ่ นี่ เขาเจ้าบ่เลือกเด้ กลางเว้นกลางคืนกับปั้นได้เบิดขอเพียงแต่มีผู้จ้าง ร้อยละหกสอบเนาะ ร้อยสอบต่อหกสอบ แต่ว่าอันนี้เขาเจ้าพองใส่ถัง ตวงใส่ถัง สอบหนึ่งก็ใส่สามถัง รถหน่อยมันซ่า ทั้งก็ได้สี่กระสอบ ใกล้สิแล้วแล้ว เนาะยังเหลือแต่ในรถไถ เดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องกองข้าวกองแรกของยายลี ปั่นข้าวหนีฝน ขนข้าวบ่ทันแล้วแต่พากันปั่น ย่านฝนตกค่ำ เดี๋ยวมาเบิ่งสิได้จักกระสอบ ยังเหลือแต่ในรถ งมมืดปั้นเข่า บ่าวหมีเลยเอาสปอนไลท์มาให้เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าได้จักกระสอบ นี่ สองสี่หกแปดเก้า เก้าสอบสี่แถว เนาะ ได้สามสิบหกสอบสามสิบเจ็ดสอบ สามสิบ หกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบสอบแล้ว ได้สี่สิบสอบแล้วเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นมันสิฮอดห้าสิบบอ เนาะ กองเขาน้อยๆแต่ก็ได้หลายอยู่
เพราะกินเขามันมากเลยเมื่อกี้
เนาะ
เออ
เขางาม
เขามันเสมอ
ได้หลายอยู่
ทำกับเครื่องนึงนี่ค่อยเลย ทำกับฮอดให้ต่อซีบกันเลย
อืม
ยังอีกเครื่องนึง ปีกาย ว่างามเพิ่นบ่ได้ครบอย่างนี้เบิ่งน่ะ ได้หกสิบแปดสอบปีกาย
ปีนี้นะเขางามเสมอ
เอามันเสมอ
เนาะเขานายายลีนะงามอยู่ แต่ว่าปีหนึ่งเพิ่นเฮ็ดนาก็ได้อยู่หกสิบ หกสิบกว่ากระสอบ แต่ว่าปีนี้ก็รอเบิ่ง ว่าสิได้จักสอบ เนาะ อันนี้ได้สี่สิบกว่ากระสอบแล้ว พ่อใหญ่สร้างเบ้าอ่อย มาจับกระสอบซอย นี่เบิดแล้ว เบิดแล้ว แต่อันนี้เขาเจ้าตวงใส่ถังเด้กระสอบหนึ่งสามถัง เขาเจ้าก็สิฮุบกวาดใส่เบิด เนาะ เดี๋ยวมาลุ่น มาลุ่นเขายายลีปีนี้ แต่ว่าหน้าเพิ่นบ่หลายหน้าเพิ่นแถวเดียว แต่ก็เหลือกินซุปีเนาะปีนึงก็ได้หกสิบกว่า กระสอบ
เอ้าผมว่าผมที่กระสอบหาที่สอบ
บ่ครบบ่
ผมพบแล้วก็เจอมันบ่ฮอดหาที่
เขาตัวขาย
ที่มันจะบอกนะร้อยห้าสิบบาทว่าห้าสิบสอง
หมดแล้วหมดแล้ว เอารถออก
มีมันมีอะไรก่อน อันครบครบเต็มเลยกัน
หางก็ได้สี่สิบ สองสอบ ใกล้สิแล้วแล้ว
เออหนี ไปบ่เบิด
รอรุ่นพี่น้อง จะได้กี่กระสอบ แต่ว่ากองเขาเพิ่นก็บ่ใหญ่ดอก เพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้ขนเบิดเนาะ หางก็ขนครึ่งหนึ่ง แต่ว่าย่านฝนตกก็เลยเผาปั่น ปั่นข้าวหนีฝน คันขนแล้วมื้ออื่นก็สิปั่นอีกรอบมื้ออื่นคันบ่แล้วก็มื้อใหม่ รถของเจแหล่ก็มาแล้วสิปั่นของเจแหล่ต่อแต่ว่าเอาคนละเจ้า อืม อันนั้นของทีมงานเจแหล่ แต่ว่าของเจแหล่นั้นเป็นอัน เป็นเครื่องใหญ่ มันปั่นเร็วกว่า
น้องจ้า
ได้สี่สิบสามสอบแล้ว
ที่สามโลด
เนาะ
แถวน่ะกับสี่สิบ ตั้งสี่ อยู่หันตาม ไปไล่ยาก แต่ว่าเรื่องที่กายยุโลฮับได้ก็เรื่อง กายก็พบพบแค่ส่งกาย
แต่ว่าร้านใกล้กันนี่แหละเนาะ
ไอ้นั่งก็
ใกล้ๆกัน
ฮับก็ให้ตัวจริงนี่ เออเอาตัวบ่บ่
หมด
ว่าค่อยๆให้ให้ก็ขอลงตามให้
จบเพียงเท่านี้ นี่พี่น้องสิพานับนี่ สี่แถวเนาะหนึ่งสองสามสี่แถวแถวละสิบกระสอบสองสี่
ก็เป็นสี่สิบโลด
หกแปด สิบพอดีสี่สิบ
เออสี่สิบ สี่สิบสาม
สี่สิบสามสอบนี่หนึ่งสองสามสี่สิบสามสอบ
ถูกต้อง
ท่านผู้ชม เดี๋ยวปีนี้เพิ่นสิหลายอยู่คิดว่าพุ่นละ ลักแปดสิบ จากที่เคยได้หกสิบ
ไปต่อเฮา
เนาะ
ส่งสอง
อ้าวโธ่แต่ละเจ้ามีแต่เลิกๆทั้งนั้น
สบายดีพี่น้อง เมื่อเรา ไปของมันเท่าไรต่อ
ของลุงไข่
พอนับเจ้ากองนับ
แล้วเรียบร้อยเฉพาะมื้อนี้พี่น้องได้สี่สิบสามสอบพอดีเป๊ะ เนาะ
นี่พอเอาบ่เบิร์กบ่ว่าง
สี่สิบสามสอบ
แต่พอจะฆ่าจะเปลี่ยนอยู่
เขาตัดบ่แม่นเขาเจ้าอร่อยละเจ็ดบ่
ขอให้เปลี่ยน
เนาะเพราะว่ามันปั่นยากพี่น้องมันมัดใหญ่เนี่ยมันยาวมันมีต่อต่อเฟือง ถ้าว่าเขาเกี่ยวเนี่ยเขาเจ้าอร่อยละหก อันนี้น่าสิอร่อยละเจ็ด
ขอขอไปเอาอัน
แม่นบ่ลุงไข่เขาเจ้าอร่อยละเจ็ดบ่
ฮะ ไผ
นี่แหละ
ร้อยละหกทำตัวรุ่นหรือว่าตัวรุ่นหนึ่งว่าตีน้ำกัน
ไม่เฮ้ย แม่นบ่อะลองคุยกับเขาเจ้าดู
สีก็ร้อยละหก
เนาะ เพอของยายรุ่นน่ะมันเป็นข้าวเกี่ยวพี่น้องจ๋า แต่ส่วนใหญ่เขาสิเอาคนละราคาเนาะ นั่นแหละพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี เอาพ่อใหญ่สร้างไปทงนั้นต่ออีกนี่ของเจแหลนเร็วๆ เออ
หิวเขาจะจ้อย
กลัวสิแล้วบ่เครื่องใหญ่นี่แป๊บเดียว มันสิไวกว่า เนาะ นี่พี่น้อง
เปลี่ยนสอบนี่เนี่ยไหม
ของเจแหลนั่นนั่น
เทสเนี่ยใหม่
นี่แหละของเจแหลก็อยู่นี่
หาที่เขาเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวจะพาไปดู เจแหลแห่งมาเด็ก ตอนนี้ทุ่มหนึ่งสี่นาที กว่าสิปั้นแล้วพอดี ลักสองสามทุ่ม มันมืดพี่น้องเพราะว่าค่ำมืดเนาะ อันนี้สปอนไลท์เบ้าหมีนี่ มันบ่เห็นหุงก็เลยถอดสปอนไลท์มา อันนี้สิต่อกองเขาเจแหล่ต่อท่านผู้ชม เดี๋ยวรอลุ้น อีกต่อไป